ไปลูกไป เราทำผิดเนี่ยเป็นเด็กเป็นเล็ก เป็นเด็กเป็นเล็กเราทำผิดก็ต้องรับผิดนะลูกรู้หรือเปล่า
จ้ะลูก
ไอ้เติ้ล
ครับ
กูจะเคี่ยนมันวันนี้มึงจับมันไว้ให้แน่นนะ
ได้เลยครับ
อย่าให้มันดิ้นนะ
เดี๋ยวจับให้ครับ
เอ๊ะแอนหน้าซะด้วยเดี๋ยวจะมาแอนหน้า
บุญน้อย
จ๋า
ตาไม่เคยขออะไรเลย ถ้าเกิดจะขออย่างหนึ่งจะให้ตาได้ไหม
ขออะไรจ๊ะ
ขอหอมหลังทีได้ไหม อันนี้ขอเฉยๆเผื่อฟุก
ในเรื่อง
เผื่อตาฟุกไง
อีสารเลว
เผื่อเผื่อหนูใจอ่อนให้ตาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เอาไปอย่างนั้นลูก ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
มึงจับ
เฮ้ยเฮ้ยฟ้าร้องมาแล้ว เดี๋ยวฟ้าผ่าเดี๋ยวฟ้าผ่าลูก
ทีกับกูนี่รังเกียจไอเวน
มึงจับหรือยังเนี่ย
จับแล้วครับ
มึงจับมาให้แน่นนะ
ได้ครับ
วันนี้แหละกูจะเคี่ยนมันบุญน้อยเธอจำไว้ให้ดีนะวันนี้จะเป็นบทเรียนในชีวิตเธอฉันจะเคี่ยนเธอ
โอ้ยอย่าร้องเบาร้องดังๆสิลูก เป็นเด็กเป็นเล็กร้องให้มันเป็นเสียงเป็นลิเกอะร้องคำรามคำแหงถ้าเจ็บก็ร้องเลยโอ้ยอย่างเงี้ย
ร้องเลย
ว่าตาขอเออร้องดังๆ
จ้ะ
บุญน้อย วันนี้จะสั่งสอนเธอจำไว้เฮ้ย
โอ้ยโอ้พระเยซูผู้เป็นใหญ่ แน่ เออท่านครับ
ว่ายังไงไว้เติ้ล
เด็กมันทำผิดก็อย่าไปทำเด็กมันเยอะครับผมขอตีสักสามทีได้ไหมครับ
สามทีอะ
แต่แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงครับ
ขยันซะด้วย
อะไรวะ
โอ้ เดี๋ยวใครตด มึงตดเลยพวกนะ
น้อย
อือหือเครื่องมือสื่อสาร
บุญน้อย
จ๋า
ถือจอบปากไว้
เร็วจริงๆ
มึงพร้อมหรือยังไอ้เติ้ล
ผมมาพร้อมแล้วนะถามบุญน้อยว่าพร้อมยัง
บุญน้อยเธอจำไว้ทีหน้าทีหลังอย่าทำแบบนี้เอ้ย เอ้ย
อืม
อ้าวหยุดทำไมแล้วนะ
เอา ก็มึงบอกให้กูตีสามที
โอ้จะถึงฝั่งฝันอยู่แล้ว อีกนิดเดียวถึงแล้วเนี่ย หนูก็ไม่แถมให้ตามมั่งเลยสักนิดสองติ๊ก
เร็ว
เอางี้ท่านครับขอแบบว่าทีทีรัวๆตีทีทีครับ
ตีแรงๆเลยเหรอ
ไอ้จิ๊กจิ๊กจิ๊กแรงจิ๊กจิ๊กทีจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
นี่มึงให้กูตีเหรอ
ตีเลยครับตีทีทีเลยครับ
เออ
ทนได้ไหมลูกเอาจิกหัวตาไว้อะ จิกหัวตาไว้จิกหัวตาไว้เจ็บหัวเออ
ไอ้ลุงสายหื่น
ขยำไว้ลูกขยำไว้ตีแรง
มึงพร้อมยัง
ครับ
บุญน้อยเธอจำไว้ มึงทำอะไรเนี่ย
อัดวิดีโอแป๊บ
โอ้โห
เลวจริงๆมึงเนี่ย
มึงนี่จังไรเหมือนว่ะ ไอ้เติ้ลเก็บโทรศัพท์เดี๋ยวฟ้าผ่า
ไม่เป็นไรแล้วมันผ่าไปแล้ว
ไอ้เติ้ลมึงพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ฉันสั่งสอนเธอเธอจำไว้ จำไว้มึงจะทำแบบนี้จำไว้จำไว้
โอ้บุญน้อยรักหลานจังเลยว่ะ
เน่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 
โอ้ย
โอ้โหขาอ่อนเลย
ใจหวิว
นี่มึงความรู้สึกไวมากเลย
ใจหวิวมากละ
ตอนน้อยเจ็บจังเลยเจอ
เจ็บไหม
เจ็บเจอ
เจ็บไปดีแล้วแต่ว่าเราร้องยังไม่สุดเสียงเลย
คุณน้อยร้องไม่เป็นอ่ะ
เพิ่งมาอยู่ใหม่ใช่ไหม
เจอ
ดูดูลิเกคนเก่าๆเขาเล่นกันเขาร้องกันนะจำไว้
เจอ
โอ้ หวยไปออกที่
ไปครับไอ้ตองโดนแล้ว
นี่
มา มา
ตองโดนแล้ว
ร้องให้เขาฟัง มึงร้องมั่งเถอะลิเกหาอะไรเล่นแม่งไม่ได้ออกค่าตัวเท่ากูด้วย ฉากเนี้ยมึงเล่นให้เขามึงให้กูดูหน่อยเอ้าเอาไม้ใกล้ๆปากเขา
มึงพร้อมหรือยังเนี่ย ไอ้เติ้ล
พร้อมแล้วครับ
กูจะเคี่ยนมันมึงชื่ออะไรวะ
มึงชื่ออะไร โอ้ยเหี้ยเมมเต็มเอา ตัดเต็มได้อีก ถ่ายไปเยอะจัดอันนี้
ไม่ไม่ดัง
ตัวนี้ตัวนี้
เธอเนี่ยทำให้ในบ้านของฉันมันมีปัญหาฉันจะสั่งสอนทุกคนจำไว้ จำไว้ จำไว้
โอ้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
มึงร้องอะไรขนาดนั้นนะผู้ชายมั้งมึงเนี่ย กระเทยไม่ได้แปลงเพศหรือไง ร้องก็กูหมดอารมณ์เลยไอ้สันขวาน
เอาไงเนี่ย
ไม่ได้ยังใจเลย get out
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ไปไปนั่งอีนี่เปลืองเสียงทีวี
แล้ว งานหน้ากรุณาผ่อนหลังให้เนียนด้วย ท่านครับขออีกคนหนึ่งครับท่าน
เร็วๆสิวะ
ไอ้หนูมาลูกมา นี่ อันนี้คือตัวตีเผ็ดตัวตีเผ็ด ขอเอ่อท่านครับอันนี้ขอตีแบบว่าลงลงหนักๆแน่นๆทีเดียวขอหนักๆแน่นๆ
ทีเดียว เธอจำไว้ ทีหน้าทีหลังอย่ามาทะเลาะกันในบ้านฉันจำไว้
แหมมึงเนาะ
ทำอะไร
โอ้โห
นี่นี่
ให้หมดตัวครับนี่สายเปย์
ไอเวน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
จ้ะ
ลองเมื่อกี้ดีมากขออีกทีนึงครับ
เธอจำไว้นะ
อีกทีขอเป็นข้อมือนะจ๊ะลุง
อันนี้เหรอ โอ้ยยังผ่อนไม่หมดขอไว้ก่อนเล่นเลย
เธอจำไว้อย่ามาทะเลาะกันในบ้านฉัน เธอจำไว้ อย่าทำแบบนี้จำไว้เฮ้ย
ทำเหมือนซะเลยละมึงเนี่ย
มึงนี่มันเหมือนจริงๆ
อุ้มง่ายเลยทีนี้ เรียบร้อยแล้วครับไม่มีอะไรแล้วเฮ้ยไอ้หนูขอทองคืนลูก
ไอ้เติ้ล
ครับ
กูจะจับตัวมันมา กูจะตีมัน
คุณน้อย
สู้ๆครับ
ไปคุณน้อย วาสนาขอเถอะค่ะ เป็นเด็กไปเฮ็ดลมเข้าหัว
ฉันเล่นกับเธอมามากนะ วันนี้ ฉันจะสั่งสอนเธอทีหน้าทีหลังอย่าทำแบบ เธอจำไว้เป็นบทเรียน อย่ามาสร้างเรื่องในบ้านฉัน
เอาแล้วครับ มาแล้วครับโดนแล้ว
เฮ้ย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมดูแลให้
อะไรมึงเนี่ยวาสนา
อะไรมึงอะไรมึงนั่นแหละ
มา
อ่ะ
มานี่เลย
แล้ว มาแล้ว
แหมเล่นยังเลยมุกเนี่ย
เฮ้ย อำนาจอำนาจ คุณอำนาจเออ
อำนาจ คุณอำนาจ
ใช่
ไอ้อำนาจ เอาทำไมมึงจะทำไมกู
กูเป็นใหญ่ในบ้าน
ชอบจังเลยนะเป็นใหญ่ในบ้านเหรอชอบจังเลยมุกเมื่อกี้ชอบจังเลย
โอ้โห headshot
นี่ตีซะอุ้ยมันเตะหาคนอื่น
โอเคเสียสาวด้วย
จึงหู มึงก็ไปกอดมันสิมึงมากอดกูทำไม
อินทิลาเจ้าเอ๋ย เสียงที่เจ้าได้ยินอยู่นี้ คือเสียงของข้า
คนละเรื่อง
ไม่ใช่ซาวเหรอ
ใช่
นึกว่าซาวอะ
หมดมากเลยมึงเมื่อกี้เนี่ย มึงชอบฉันใช่ไหมมุกเมื่อกี้
มันเป็นมุกมึงเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ มันเป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุกเหรอมันเป็นมุกมึงชอบไอ้คนนั้นร้องคนนี้ร้องตีโอ้ยโอ้ยร้อง
เอียงหัวรอแล้วเอียงหัวรอ
ชอบ
โอ้เอ็นเอ็นเอ็น
ชอบ กูเห็นนะกูเห็นนะ เนี่ยไอ้เติ้ลมันจะไม่เล่นอยู่แล้วปิดไมค์ปิดไมค์กระซิบใช่ไหมปิดไมค์กระซิบ ไอ้มุกอย่างเงี้ยมึงตัดออกไปเลยนะ ถ้ามึงไม่ตัดมุกเดี๋ยวมึงได้ตัดกูออก เอาไหม เอาไหม
มุกอปีจังไรแบบนี้ไอ้เติ้ลมันคิด
และเด็กๆเนี่ยมันเพิ่งจะเป็นสาวๆเนี่ยเนี่ยมันเพิ่งจะเป็นสาวๆกันเนี่ยมึงพามันเล่นแบบเนี้ยภาพพจน์มันออกไปมันเป็นไงฮะ มึงชอบ
ไม่ได้ชอบกูเล่นลิเก
มึงแน่จริงนะ
อินทิราเจ้าเอ๋ย
จะแปลงร่างอย่างเดียวเลย
ย่อเลยเล่นไม่ได้ครับ
มึงชอบใช่ไหมมุกเมื่อกี้
กูไม่ได้ชอบหรอก
อืมมึงไม่ชอบ
เออ
แต่มึงให้เด็กๆสาวๆเล่นเนี่ยเนี่ยอายุยังน้อยเดี๋ยวต้องเล่นลิเกอีกเยอะ
แล้วทำไม
มึงชอบใช่ไหม
กูไม่ชอบ
อ่ะมึงตีกูนี่
เออ
มึงแน่จริงไหม อยากฟังกูอยากฟัง มึงแน่จริงไหม
ทำอะไรนะ
ถ่ายไว้
ตาแตกแล้วมั้ง
มึงไม่ตัว
คุณอำนาจ
เอาเอา
เอาเถอะค่ะถ้าหากว่าคุณอยากจะลงโทษใครสักคน ลงโทษวาสนาแทนลูกเถอะค่ะ
ฉันจะตีเธอ แต่เธอห้ามร้องนะ
ได้
ไม่เผื่อแผ่แก่คนอื่นบ้างเลย
ฉันจะสั่งสอนเธอเธอจำไว้ทีหน้าทีหลังสั่งสอนลูกเธอบ้าง
และแล้ววาสนาก็หมดสติครับท่านผู้ชม หยุดทนพิษบาดแผลไม่ไหว
น้อย
การรับชมคลิปนี้นะฮะ
ฟังให้ดีนะ